ที่ได้รับความยอดนิยมสูงสุดทั่วประเทศมาถึง สอง ปีซ้อนจากการสำรวจนิตยสาร Marketeer แต่ช่วงเวลานี้มารอใครกันคะ ใครนะใครนะ อุ้ยเสียงอย่างนี้
ทำไมเสียงเบาจังเลยอ่ะ
น้ำไม่มีแรงเดินขึ้นบันไดเวที มารอใครคะ เออ แล้วด้านหลังมารอใครคะ อ้าวแฟนคลับนนท์ไม่มีเสียงอีกแล้ว เดี๋ยวให้กินน้ำส้ม มารอใครคะ โอเค นอกเหนือจากโปรโมชั่นดีๆ จาก True Move เอช สี่ จี Plus แล้ววันนี้ นิ้งกับแนน ลาไปก่อน เพราะฉะนั้นขอเสียงปรบมือดังๆนะคะให้กับน้ำ เอ เอส สิบเอ็ด และนนท์ The Voice
สวัสดีค่ะ เฮ้เฮ้สวัสดีทุกท่านที่มาแวะมาบูธทรูในวันนี้นะคะในงาน Mobile Expo สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีบ้านน้องนนท์ค่ะ ช่วยๆกันรอนะมา บีบเข้าไป บีบน้ำตาแล้วบีบมือฉันขอร้องให้เห็นใจ เธอขอโทษคืนวันนั้นที่เคยทำผิดกับฉัน ให้ยกโทษให้เธอได้ไหม น่าเห็นใจ เธอตีหน้าเศร้าเล่าเรื่องเขาฉันเองก็เห็นใจ แต่ถ้าเธอยังเป็นสุขแต่ถ้าเธอยังมีเขาเธอจะกลับมาหาฉันไหม ก็ตอนนั้น เยี่ยมมากอ่ะเธอบอกเธอรู้ตัวดีกำลังทำอะไร เธอต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองไว้แล้วเธอก็เลือกเขาไง ยังจำได้ไหมที่รักเอาว่ามาฮะ ที่บอกว่าเธอจะเลือกเขาและไม่มีวันกลับมาเอาเลยยังกลืนน้ำลายตัวเองดีกว่าอย่ามาเสียเวลาร้องขออะไรที่เธอไม่มีวันได้คืน ไม่เข้าใจ เธอนั่นแหละที่บอกวันนั้นว่าฉันนั้นไม่ใช่ แม้วันนี้โลกจะแตกหรือว่าฟ้าจะถล่มจะจึงขอให้ฉันกลับไป ก็ตอนนั้นฉัน เยี่ยมมากค่ะเธอบอกเธอรู้ตัวดีกำลังทำอะไร เธอต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองไว้แล้วเธอก็เลือกเขาไง ยังจำได้ไหมที่รักอ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นาที่บอกว่าเธอจะเลือกเขาและไม่มีวันกลับมาอ้าว อย่ามาเสียเวลาร้องขออะไรที่เธอไม่มีวันได้คืนโอ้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 ย สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนที่เดินไปเดินมาด้วยนะคะ น้ำค่ะน้ำ เอ เอฟ สิบเอ็ด ค่ะ yeah อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นาที่บอกว่าเธอจะเลือกเขาและไม่มีวันกลับมาอ้าวเฮ้ยอย่ากลืนน้ำลายตัวเองดีกว่าอย่ามาเสียเวลาร้องขออะไรเธอไม่มีวันอ้าวอ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นาที่บอกว่าเธอจะเลือกเขาและไม่มีวันกลับมาอ้าวเฮ้ยอย่ากลืนน้ำลายตัวเองดีกว่าอย่ามาเสียเวลาร้องขออะไรที่เธอไม่มีวันได้คืน โอ้เสียงเบามากเลยอ่ะ ยัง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 เดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวขอพูดก่อนสวัสดีค่ะน้ำ เอฟ สิบเอ็ด ค่ะ เยี่ยมมากค่ะ ถึงเราคนจะไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่าเสียงแน่นมากนะคะสวัสดีทุกๆท่านนะคะทุกๆคนที่มาในงาน Mobile Expo วันนี้ด้วยนะคะสำหรับบูธทรูในวันนี้นะคะก็มี แฟนหนูทั้งคู่ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นแฟนกันก็ตาม แต่ยังไงเขาก็เป็นแฟนหนูทั้งคู่นะคะ มิสจีมิสจี เยี่ยมมากก็สวัสดีทุกๆคนนะคะวันนี้น้ำมา <laughs> ทำไมทุกคนดูนิ่งเงียบอย่างเงี้ยสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะใครว่างใครอะไรเดินเข้ามาที่บูธทรูได้เลยเมื่อกี้แอบดูข้างหลังแล้วมีลำโพงที่แบบว่า ราคาดีมากๆมากๆแบบว่าไม่รู้จะมากขนาดไหนแล้วแต่ดูท่าคิวคนจะอยากได้กันเยอะมากเพราะว่าราคาดีแล้วก็มีแต่ของดีๆทั้งนั้นนะคะหนูจะแอบถามอยู่ข้างหลังว่า มีอะไรบ้างที่หนูพอจะซื้อได้ไหมแต่พี่ๆเขาก็บอกว่าไม่ได้ต้องให้สิทธิ์ทุกๆคนที่มายืนเข้าแถวก่อนนะคะยังไงก็ถ้าใครอยากจะได้ผลิตภัณฑ์ดีๆไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์นะคะลำโพงหรือว่าอะไรก็ตามในค่ายเราเนี่ยเข้าไปดูข้างหลังได้เลยเมื่อกี้หนู happy มากนะคะอ่ะสำหรับเพลงต่อไป เป็นซิงเกิลล่าสุดนะคะที่ เอ่อทำกับเพื่อนอีกคนนึงแต่ว่าวันนี้มาคนเดียว อ่ะไปฟังกันเลยดีกว่ากับเอาที่สบายใจค่ะ สวัสดีค่ะ เธอคิดว่าเธอเองเหมาะกับเขา เธอคิดว่าเราควรจบกันแล้ว no เธอเห็นว่ารักเราเก่าไป เธอคิดว่าเธอยังไม่พอ งั้นก็แล้วแต่เธอแล้วกัน ก็แค่หัวใจที่ถูกโยนทิ้ง ก็แค่บางคนที่หมดความหมาย แค่ฝันที่มันต้องเลิกไป แค่ฉันต้องทนความปวดใจ คงไม่เป็นอะไรมากมาย ก็เอาที่คิดว่าดีที่คิดว่าทำแล้วสบายใจ ถ้าเห็นว่าดีก็ทิ้งฉันเลยเดินจากกันไป ต่อให้วันนี้ต้องตายฉันขอยืนยันไม่คิดยับยั้งดึงรั้งอะไรก็เอาที่เธอสบายใจไว้ ใครจะตายก็ปล่อย ให้ตาย ย่อ ยิ้มหน้าตามีความสุขกันทุกคนเลย เธอคิดว่ารัก ไม่ได้ยินเลยค่ะ ก็แค่น้ำลายที่เธอลงพื้น เธอเห็นว่าคนเคยผูกพัน ก็แค่ถ้วยชามที่เก่าเกิน เธอต้องการเปลี่ยนกันแล้วไป ก็แค่หัวใจที่ถูกโยนทิ้ง ก็แค่บางคนที่หมดความหมาย แค่ฝันที่มันต้องเลิกไป แค่ฉันต้องทนความปวดใจ คงไม่เป็นอะไรมากมายช่วยกันก็เอาที่ ไม่ได้ยินเลย เดินจากกันไป ต่อให้วันนี้ต้องตายฉันขอยืนยันไม่คิดยับยั้งดึงรั้งอะไรก็เอาที่เธอสบายใจไว้ ใครจะตายก็ปล่อย ให้ไป ก็เอาที่คิดว่าดี ที่สบายใจ ถ้าเห็นว่าดี ก็เดินจากกันไป ขอให้วันนี้ต้องตายฉันขอยืนยันไม่คิดยับยั้งดึงรั้งอะไรก็เอาที่เธอสบายใจไว้ ใครจะตายก็ปล่อยให้ตายโอ้ ก็เอาที่เธอสบายใจไว้ ใครจะตายก็ปล่อย ให้ตาย ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะน้ำก็ไม่ได้มาเพียงคนเดียวพบหนุ่มหล่ออีกคนนึงมาด้วยได้ขอเสียงหนุ่มหล่ออีกคนนึงหน่อยได้ไหมคะใครเอ่ย ใครเอ่ย น้องนนท์ไม่ขึ้นมาหรอกค่ะเสียงแค่นี้ไหนขอเสียงให้น้องนนท์หน่อยแล้ว เชิญพบกับน้องนนท์ธนนท์ค่ะ
พระพนังนอนขาดญาติที่ดอนและน้องพี่พระกรรมคงมีฉันทนระทม ท้องฟ้าสายันตะวันเลือน แสงลับน้ำวันจะเตือนให้ใจเราคลื่นคอ หากยังลองฟ้าคงยังมืดยังตรองทอง ชีวิตเราทำเพราะรอมา จูบจันทร์จันฟ้าในภาพผ่องเฝ้ามองให้เดือนชุบวิญญาณสักวันบุญมาชะตาคงดี ขอบคุณท่านมากครับขอบคุณครับ
เอาละค่ะขอเสียงปรบมือให้กับคุณมนทนนท์และคุณน้ำ เอ เอฟ สิบเอ็ด ด้วยนะคะ
เชิญเลยค่ะ
ขอเรียนเชิญคุณน้ำด้วยค่ะ
โอ้โห เงียบจริงๆด้วยค่ะ <laughs> สวัสดีทั้งสองท่านด้วยนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ อยากจะให้น้ำนะคะ แล้วก็นนท์ค่ะ ช่วยกันนะคะ เชิญชวนทุกท่านมาที่ True แล้วก็ฝากผลงานด้วย
ค่ะณตอนนี้นะคะก็เครือข่ายที่ดีที่สุดในประเทศไทยเนี่ยต้องเป็นใครไปไม่ได้แล้วนอกจากเรานะคะ TrueMove S สี่ จี Plus เท่านั้นนะคะใครที่อยากจะได้โทรศัพท์ที่ดีแล้วก็คลื่นที่ดีเอาไว้ในมือเนี่ยหนูบอกเลยว่าไม่เดินเข้าบูธแดงเนี่ยผิดมากเลย
ค่ะ เอ
ยังไงก็อย่าลืมมาดูชมนะคะงานของเรากันหน่อยนะคะ แล้วก็มาดูในวันต่างวันอื่นๆ ก็จะมีพี่ๆที่มาคอยมอบความสุขให้กับพี่ๆชาวทรูเช่นกันค่ะ
ไปค่ะ
ครับก็ก็ก็อย่างที่พี่น้ำบอกเลยครับ
ต่อไปนนท์บ้างค่ะ เอ้ยสุดยอดเลย
ก็มากันเยอะๆนะครับ เราสามารถรองรับคนได้อีกนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะเหลือเด็กหกขวบเท่านั้นที่อยู่ตรงนี้ได้นะครับ ก็ยังไงก็อยากจะเชิญชวนทุกคนแหละครับ กิจกรรมยังมีอีกหลายวัน
ค่ะ
แล้วก็ยังมีศิลปินดารามาอีกหลายคนนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ
ผลงานไหมคะผลงาน
อ่ะได้เลยครับ
ผลงานนะคะตอนนี้นะคะใกล้ที่สุดแล้วนะคะก็คือละครที่กำลังจะ on air อยู่นะคะทางช่องสามเรื่องบ่วงหงส์ค่ะ
อืม เอ้ยเอามีคนนึกว่าไม่มีคนอยู่เออ
อ่าฝาก
มีคนอยู่ มีคนอยู่
บทเป็นอะไรคะ
ฝากน้องกันดาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ
เอ้ ย
กันดากันดานะช่วงนี้แล้วก็มีเอ่อมีงานต่างๆมากมายที่จะได้เจอกันก็ติดตามเรากันได้ในเพจ Facebook ต่างๆ หรือว่า Twitter ต่างๆได้เลยค่ะ
อ่า
ครับ
คุณนนท์บ้าง
เออของผมนะฮะก็จะมีเพลงประกอบละครครับล่าสุดก็พ่อครูหัวป่าที่เพิ่งจบไปนะครับแล้วก็
ค่ะ อืม
จะมีเอ่อรายการ I Love Thailand ทางทางช่องสามครับวันอาทิตย์เวลาหกโมงนะครับที่ร่วมเล่นกับพี่ปอด้วยนะครับแล้วก็รวมไปถึงเดี๋ยวมีนานี้จะมีซิงเกิลใหม่ครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ปล่อยออกมาให้ได้ฟังกันนะครับแล้วก็รวมไปถึงคอนเสิร์ต อี ที ซี ครับ
อ่า
อ๋อ
อ่าใช่คอนเสิร์ต
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
อี ทีซี นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับเพราะเราก็เป็นไปไปเป็น guest ด้วยนะครับโทษทีพี่น้ำไม่ได้เตรียมตัวนะครับ
ค่ะ อี ทีซี
เอาว่าเดี๋ยวพูดแทนแล้วกันนะครับก็ยังไงฝากไว้ด้วย ยี่สิบห้า มีนาคมนี้นะครับที่ไบเทคบางนาฮหนึ่งศูนย์หกนะครับซึ่งบัตรก็ใกล้หมดแล้วนะครับยังไงก็อยากให้ทุกท่านไปดูกันใครที่มีบัตรแล้วก็อย่าลืมไปชมกันแล้วก็ฝากคอนเสิร์ตอีกคอนเสิร์ตหนึ่งด้วยครับอันนี้พี่น้ำไม่ได้ไปนนท์ไปเองนะครับบางกอกซิมโฟนีออเคสตรานะครับฝากไว้ด้วยนะครับเร็วๆนี้จะได้ชมกันแล้วนะครับยังไงก็ถ้าเจอช่องทางไหน
ค่ะ อืม ค่ะ
เห็นทางช่องทางไหนได้ยินทางทางไหนก็ฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วยนะครับ
นนนนนนแบ่งงานให้พี่บ้างก็ได้
อ๋อ โทษทีช่วงนี้ก็ช็อตเหมือนกันนะครับเอาเป็นว่า
เออ
ค่ะ เอาเลยค่ะ นี่นะคะคือความสุขความสนุกสนานค่ะ จากคุณนนท์นะคะ The Voice แล้วก็น้ำ เอ เอฟ สิบเอ็ด นะคะขอเสียงปรบมือให้ทั้งสองท่านด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
เอ๊เสียงดีทั้งคู่เลยนะคะ โอ้โห เอาล่ะ วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะ แขกผู้มีเกียรติทุกทุกท่าน